สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ 10 วิธีดูยังไง ให้รู้ว่าผู้นั้นมีอภิญญาหรือคุณวิเศษหรือไม่ ในโลกเรา ปัจจุบันมีหลายคนที่ชอบแสดงตนว่ามีคุณวิเศษต่างๆมากมาย แต่เป็นผู้ที่มีคุณวิเศษจริงหรือไม่ เราจะรู้กันได้อย่างไร ในเมื่อคุณวิเศษสิ่งเหล่านั้นเป็นของเฉพาะตัว ที่สำคัญ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ผู้ที่คิดว่าได้ หรือมีคุณวิเศษเหล่านั้น ไม่ได้โดนจิตของตนเองหลอกเอา หรือที่เรารู้จักกันว่ามโนไปเอง หลายคนคงมีคำถามและคำตอบในใจหลายๆอย่าง ขอยกตัวอย่างเช่น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ รู้ไม่ถึงอย่าวิจารณ์ ไม่ลบหลู่ผู้ปฏิบัติมันบาป และอื่นๆอีกมากมาย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงกันว่า คนที่เราเชื่อว่ามีคุณวิเศษเหล่านั้น เขามีจริงหรือเปล่า ทำได้จริงหรือเปล่า ที่จริง วิธีดูผู้มีคุณวิเศษเหล่านี้ ในพุทธศาสนาได้สอนวิธีสังเกตไว้อยู่แล้ว เหมือนกรณีพระอรหันต์จี้กง ที่ใครๆมองว่าท่านเป็นพระบ้า แต่ผู้ปฏิบัติหรือผู้เข้าใจหลักคำสอน จะเห็นว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นเรามาดูวิธีสังเกตว่าผู้ใดมีคุณวิเศษกันดีกว่า ว่าสังเกตกันได้อย่างไรบ้าง 1. ไม่ยุ่งกับกรรมของผู้อื่น การที่ไม่ยุ่งกับกรรมของผู้อื่นนั้นทำไมเป็นข้อสังเกตอันดับแรก นั่นก็เพราะวิธีฝึกจิตในรูปแบบฤาษี ดาบส หรือรูปแบบอื่นๆ ได้ถูกพระพุทธเจ้าท่านศึกษา และบอกวิธีฝึกไว้ให้ในพระไตรปิฎกไว้หมดแล้ว อีกทั้งประเทศเราก็ไม่ได้มีผู้ที่ฝึกจิตแบบนั้น สืบทอดและหลงเหลืออยู่ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นผู้ที่จะมีคุณวิเศษได้ในสมัยนี้ จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามการฝึกจิตในพระไตรปิฎกของศาสนาพุทธ และตามหลักในพระพุทธศาสนา สิ่งที่จะไม่ทำเมื่อได้ขั้นพระโสดาบันคือ การไม่สะสมมูลแห่งการก่อให้เกิดกิเลส การที่เราไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่นนั้น มันเป็นการไปสร้างกรรมเพิ่มโดยไม่จำเป็น ซึ่งหลายคนอาจมีคำถามว่า การช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่นหรือไม่ ในข้อนี้ขอยกตัวอย่างให้เห็นคือ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เคยไปช่วยชีวิตของท่านผู้หนึ่ง โดยการไปขอบิณฑบาตชีวิตผู้นั้น จากคนที่วางแผนฆ่าผู้นั้น โดยท่านไม่ได้นำความดังกล่าวไปบอกผู้ที่จะโดนลอบฆ่า ทั้งนี้เพราะการที่จะถูกฆ่านั้นเป็นกรรมของผู้ที่จะโดนลอบฆ่า ท่านจึงไม่ไปยุ่งกับกรรมของผู้ที่จะถูกลอบฆ่านั้นด้วย แต่ท่านช่วยเหลือโดยขอบิณฑบาตชีวิตแทน ซึ่งผู้ที่จะลอบฆ่าจะให้หรือไม่ ก็แล้วแต่เวรกรรมของเขาที่จะผูกพยาบาทต่อหรือไม่ 2. การไม่รู้สาเหตุแห่งกรรมของผู้อื่นที่ได้กระทำมาในอดีตชาติ การที่ไม่รู้สาเหตุแห่งกรรมของผู้อื่นที่ได้กระทำมาในอดีตนั้น เพราะผู้ที่จะรู้กรรมของผู้อื่นได้มีเพียงพระพุทธเจ้าเท่านั้น ตามคำอธิบายในเรื่องอจินไตยสี่อย่าง เหตุที่ไม่มีผู้ใดรู้สาเหตุแห่งกรรมของผู้อื่นได้นั้น เพราะผู้ที่จะรู้สาเหตุแห่งกรรมของผู้อื่นได้นั้น จะต้องระลึกชาติได้ทั้งหมดทุกชาติภพ จึงจะทำให้รู้ถึงสาเหตุแห่งกรรมที่ได้กระทำนั้นได้หนึ่งชาติหนึ่งภพ เราอาจทำกรรมไว้หลายอย่าง และบางชาติบางภพมีการรับช่วงเวลาแห่งการจองเวรกับผู้อื่นที่ได้กระทำกับตนมาในชาติที่แล้วด้วย ดังนั้นการที่จะรู้ได้ถึงสาเหตุแห่งการทำให้เกิดกรรมนั้นได้จริง จะต้องระลึกชาติได้ทั้งหมดเท่านั้น ที่สำคัญ วิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร วิญญาณเหล่านั้นไม่ใช่พระอรหันต์ที่จะพูดความจริง ให้ผู้อื่นได้รู้ถึงความจริงที่ได้ถูกกระทำมาแต่ในอดีตชาติ อีกทั้งยังไม่สามารถเชื่อได้ว่าก่อนตาย วิญญาณนั้นมีสติเพียงพอที่จะรู้หรือไม่ว่าตายเพราะสาเหตุใด ดังนั้นใครก็ตามที่รู้กรรมของผู้อื่นได้นั้น ไม่มโนก็โกหกหรือหลอกลวง 3. ฝึกทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เหตุที่ผู้มีคุณวิเศษต้องฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็เพราะคุณวิเศษเหล่านั้นมันเป็นโลกียญาณ ซึ่งโลกียญาณนั้นมีความเสื่อมหากไม่ทำสม่ำเสมอ ไม่เหมือนกับโลกุตระญาณที่ได้แล้วไม่เสื่อมแม้ว่าจะชาติภพไหน ซึ่งโลกุตระญาณมีสี่ประเภท คือ 1. โสดาบัน 2. สกทาคามี 3. อนาคามี 4. อรหันต์ ดังมีคำกล่าวว่า หากได้โลกุตระญาณขั้นโสดาบันเมื่อไหร่ อีก7 ชาติจะได้เข้าพระนิพพานแน่นอน เหตุเพราะขั้นโสดาบัน เมื่อได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ผู้ได้จะไม่สะสมเหตุแห่งการก่อกิเลสเพิ่มอีก ดังนั้นก็จะเหลือกรรมหนักแต่เก่าก่อนที่ทำไว้แต่ก่อนเท่านั้น 4. รักษาศีล หรือการห้ามใจ การรักษาศีลนั้นคือการฝึกอย่างหนึ่งในการยกระดับจิต จะเห็นได้ว่าการฝึกนั่งสมาธิ เมื่อจิตของผู้ฝึกกำลังจะเข้าสู่สมาธิเมื่อใด จะมีภาพต่างๆที่อยากรู้อยากเห็นเข้ามาในความคิดของผู้ฝึก หากผู้ฝึกจะเข้าสมาธิได้จะต้องหักห้ามใจ ให้ไม่ไปสนใจภาพหรือความคิดต่างๆเหล่านั้น เพราะถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่เกิดสมาธิในชั้นต้น และถ้าไม่เกิดสมาธิในชั้นต้น จะไปมีคุณวิเศษของสมาธิในชั้นกลางหรือชั้นสูงได้อย่างไร ดังนั้นถ้าใครที่รักษาศีลหรือหักห้ามใจไม่ได้ หรือทำได้น้อย คนเหล่านี้ไม่มีคุณวิเศษแน่นอน 5. พยายามไม่ทำอกุศลเพิ่ม หรือที่ตัดได้แล้วไม่ทำอีก การที่ผู้มีคุณวิเศษพยายามไม่ทำอกุศลเพิ่ม และที่ตัดได้แล้วไม่ทำอีกนั้น ก็เพราะผู้ที่ได้คุณวิเศษเหล่านั้นต้องได้โสดาบันเป็นอย่างต่ำ อีกทั้งยังต้องมีระดับจิตที่สูงอีกด้วย การที่จะได้ระดับโสดาบันนั้น ผู้ได้จะต้องไม่สะสมเหตุแห่งการเกิดกรรมเพิ่ม ดังนั้นถ้าใครยังไปทำอะไรที่เพิ่มอกุศลธรรม ผู้นั้นยังไม่ได้ขั้นโสดาบัน และเมื่อไม่ได้โสดาบัน ผู้นั้นจะมีคุณวิเศษได้อย่างไร ซึ่งแม้แต่ไปขัดขวาง ไปไล่ผี ไปช่วยเหลือให้พ้นจากเจ้ากรรมนายเวร บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นสัมภเวสี กรณีแบบนี้ก็ถือว่าไปทำอกุศลกรรมกับคนอื่น ซึ่งผู้ถูกเบียดเบียนคือวิญญาณนั่นเอง เพราะพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมกำหนดทั้งนั้น 6. การยินยอมชดใช้ รับกรรมที่ได้กระทำ เหตุที่ผู้มีคุณวิเศษนั้น ยินยอมชดใช้ รับกรรมที่ได้กระทำมา ก็เพราะได้รู้แล้วว่า กรรมเป็นของส่วนบุคคล ไม่มีใครสามารถมาช่วยได้นอกจากตนเอง ดังนั้นถ้าตนเองไม่สามารถเปลี่ยนใจเจ้ากรรมนายเวรได้ ก็ต้องรับกรรมนั้นอยู่ดี อยู่ที่เวลาที่จะรับกรรมนั้นจะมาถึง ผู้มีคุณวิเศษทุกคนต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นท่านก็จะไม่ได้คุณวิเศษ และเมื่อรู้เช่นนี้ก็จะยินยอมชดใช้รับกรรมที่ได้กระทำมา เพราะรู้ว่ายังไงก็ต้องรับ ในชาตินี้ตอนที่ตนมีระดับจิตสูง ดีกว่าไปรับตอนระดับจิตต่ำ เพราะถ้ารับตอนระดับจิตต่ำมีความเสี่ยงที่จะอาจทำให้เราเตลิดไปก็ได้ 7. การปล่อยวาง ผู้มีคุณวิเศษจะมีความปล่อยวางทุกคน จะทำได้ตลอดเวลาหรือไม่ ขึ้นอยู่ที่ระดับจิต ที่ฝึกว่ามีกำลังมากแค่ไหน เพราะการปล่อยวางจะได้มาทันทีที่ได้รู้ว่า ไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมกำหนดทั้งนั้น และกรรมเป็นของส่วนบุคคล ไม่มีใครสามารถมาช่วยได้นอกจากตนเอง ดังนั้นหากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจ ให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ได้ ยังไงเราก็ต้องรับ และวิธีที่รับกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดคือ การปล่อยวาง ไม่สนใจ ไม่เสียดาย ไม่โทษใคร ไม่อาฆาตพยาบาทใคร ซึ่งมันก็คือการปล่อยวาง เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันมีเกิดขึ้น มันก็ต้องมีจุดจบ เราแค่ปล่อยให้มันผ่านไป 8. ไม่เชื่อเรื่องพิธีกรรมต่างๆ ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ หรือทำให้ไม่ทุกข์ แต่จะเชื่อในการกระทำปัจจุบัน ผู้มีคุณวิเศษทุกคนจะไม่เชื่อเรื่องพิธีกรรมต่างๆ ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ หรือทำให้ไม่ทุกข์เลย นั่นก็เพราะ การที่ได้รู้ว่าไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมกำหนดทั้งนั้น และกรรมเป็นของส่วนบุคคล ไม่มีใครสามารถมาช่วยได้นอกจากตนเอง ยังไงก็ต้องรับ การที่ไปพึ่ง หรือทำพิธีกรรมใดๆ มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนกรรมได้ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรไม่อโหสิกรรมให้ ทั้งยังเป็นการเพิ่มกรรมให้ตนเองอีกต่างหาก เช่น เจ้ากรรมนายเวรอาฆาตแค้น รอเวลาที่จะให้เราชดใช้ แต่เราไปยืดเวลาหรือหลบหลีกเขา เขาก็จะมีความแค้นเพิ่มขึ้น ยิ่งเกิดความไม่อยากที่จะอโหสิกรรมให้มากยิ่งขึ้น และการที่ไปยืดเวลา หรือหลบหลีกเจ้ากรรมนายเวร นั่นก็เป็นการทำอกุศลกรรมใหม่ เจ้ากรรมนายเวรก็แค่รอเวลาที่เราจะชดใช้ใหม่เท่านั้น และนั่นคือการสร้างกรรมเพิ่มกับเจ้ากรรมนายเวร ที่เขาต้องทนทรมานเพิ่ม เพื่อรอที่จะให้เราชดใช้ให้แก่เขา 9. เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน การที่ผู้มีคุณวิเศษจะนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ก็เพราะเป็นการฝึกจิต ทำให้คุณวิเศษที่ได้ไม่เสื่อมลง ทั้งยังเป็นการเพิ่มและฝึกตนให้ยกระดับอีกด้วย ซึ่งในความเป็นจริง การที่จะนำเอาคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นไม่ได้ยาก เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชินกับการใช้ชีวิตแบบนั้น เพราะมองแต่พระสงฆ์อย่างเดียวที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ แท้จริงแล้วไม่ใช่เลย ในคำสอนมีวิธีปฏิบัติของทั้งสงฆ์และฆราวาสไว้ด้วย เช่น ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 และศีล 227 ข้อ 10. ไม่ใช้มนต์อื่นใดนอกจากพุทธมนต์ เหตุที่ไม่ใช้มนต์อื่นใดนอกจากพุทธมนต์นั้น ก็เพราะได้รู้และเข้าใจแล้วว่าไม่มีสิ่งใดมีอำนาจเหนือกว่าเมตตาบารมี ยกตัวอย่างเช่น มนต์คงกระพันชาตรีทำให้หนังเหนียวยิงไม่เข้า แต่ถ้าเรามีเมตตาบารมี มันก็ไม่มีใครมาทำร้าย แล้วจะเอาหนังเหนียวยิงไม่เข้าไปทำไม มันไม่มีประโยชน์ ดังนั้นผู้ที่รู้แล้วจะสร้างแต่เมตตาบารมี และพุทธมนต์คือสิ่งที่สร้างเมตตาบารมีได้ดีที่สุด เหตุเพราะในสถานที่ที่เราอยู่ไม่ได้มีเราผู้เดียว แต่มันมีวิญญาณอยู่เต็มไปหมด ทั้งเจ้าที่ สัมภเวสี เจ้ากรรมนายเวร และอื่นๆ การที่เราสวดพุทธมนต์ออกไป วิญญาณเหล่านี้ได้ยินด้วย ถ้าวิญญาณตนใดเกิดเข้าใจ หรือนำไปปฏิบัติ จะทำให้เขาพ้นทุกข์บางส่วน หรือทั้งหมดก็ได้ นั่นคือผลบุญที่เราได้ช่วยเหลือเขา และทำให้ผู้พ้นทุกข์เหล่านั้น คอยช่วยเหลือผู้สวดพุทธมนต์นั้น ดังคำว่า คนดีผีคุ้ม ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ผู้มีคุณวิเศษใด ไม่มีตามนี้ ให้เชื่อไว้ได้ก่อนเลยว่า ไม่มีคุณวิเศษจริง เป็นเพียงแค่พวกมโน โกหก และหลอกลวงเท่านั้น อย่าไปหลงเชื่อเขาเข้าละนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง 10 วิธีดูอย่างไง ให้รู้ว่าผู้นั้นมีอภิญญา หรือคุณวิเศษหรือไม่ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ